อยากดึงดูดเงินง่ายๆแบบที่มหาเศรษฐีเขาทำกันนะคะ มหาเศรษฐีเขาทำกันยังไง คุณเขาไม่ทำงานหนักกันนะ อันนี้นะ คุณเคยเห็น คนที่ตื่นเช้าไปทำงาน แล้วก็คิดว่ายังไงก็ต้องทำงานทำงานทำงาน ได้เงินเยอะๆๆๆอันนั้นคือความสุข แต่จะบอกให้เลยว่าคนที่ไล่ล่าแบบนั้นเนี่ย กฎของความร่ำรวยหรือกฎแห่งการเงินเนี่ย ถ้ามีใครสักคนหนึ่งไปไล่ล่าเงินแบบนั้นนะคะ สิ่งที่เขาคิดมันจะไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ากฎของด้านการเงินหรือว่ากฎแรงดึงดูดในเรื่องของการเงินเนี่ย แค่เห็นคุณค่า จักรวาลทำงานร่วมกับความรู้สึกนะคะ จักรวาลทำงานร่วมกับความรู้สึก ถ้าคุณรู้สึกว่าทุกวันนี้ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอไม่พอไม่พอสักทีขาดขาดขาดตลอดเวลานะคะ ครูขอยืมคำพูดของบาชานะคะ ที่เขาเป็นศาสตร์กูรูแล้วเขาบอกว่า ฉันแค่เป็นฉันก็เพียงพอแล้วนะคะ ฉันเป็นของฉันก็เพียงพอแล้ว I am enough นั่นก็คือว่าทุกวันนี้คือฉันไม่จำเป็นที่ต้องไปไล่ล่าเงิน ฉันมีความรู้สึกอิ่มเอมเติมเต็มในใจ มันต้องอิ่มเอมเติมเต็มในใจจากความรู้สึกที่แท้จริงของเรานะคะ ไม่ใช่ว่าเราแบบสร้างขึ้นมาสร้างว่าทุกวันนี้ฉันเพียงพอแล้ว แต่คนที่รักษาระดับพลังงานความรู้สึกที่แท้จริงนะ เขาเรียนด้านนี้ไปเรื่อยๆ สักแค่ประมาณเดือน2เดือนนะ คุณจะรู้สึกเลยว่า ฉันอิ่มเอมเติมเต็มในใจนะคะ กับคำถามที่ว่าทุกวันนี้ เดี๋ยวครูแองจี้จะถามพวกคุณกลับนะคะว่าทุกวันนี้คุณรวยหรือยังค่ะ ครูไม่ได้ถามหาเงินในบัญชีนะ ครูถามว่าทุกวันนี้คุณรวยหรือยัง ถ้าความรู้สึกของคุณมันบอกว่า ฉันรวยแล้ว จักรวาลจะทำงานร่วมกับความรู้สึก เขาไม่สนใจ ความปรารถนาหรือความต้องการของเราจะน้อยหรือจะมาก เขาสนใจแค่ว่าจักรวาลทำงานร่วมกับความรู้สึกว่าคุณมีเงินหรือยังนะคะ และอีกหลายๆอย่างนะที่คนวิ่งไล่ล่าเงินแล้วไม่ได้ หรือคนวิ่งไล่ล่าตามความรักแล้วไม่ได้ มันมีอยู่ข้อหนึ่งนะ อันนี้เป็นสัจธรรมเลยความจริงเลยอะค่ะ ว่าถ้าคุณอยากได้อะไรมากๆ เหมือนคุณไขว่คว้าน่ะ ถ้าคุณอยากได้มากๆ คุณจะไม่ได้นะคะ ให้คุณรู้สึกเลยว่าฉันมีแล้ว ฉันเพียงพอแล้ว ฉันเต็มอิ่มเต็มที่อิ่มเอมเติมใจเรียบร้อยแล้ว ฉันไม่ต้องให้ใครมาเติมใจฉันแล้ว ฉันอิ่มเอมเต็มที่แล้ว ฉันมีเงินเพียงพอแล้ว สำหรับทำอะไรก็ได้ ฉันมีความสุขแล้ว คุณจะบอกว่า โอ้ยทุกวันนี้ โอ้โห มีเรื่องเยอะแยะมากมาย มีความสุขได้ไง คุณค่อยๆ ฝึก ปรับพลังงาน และคุณจะรู้สึกแบบนั้น อะไรที่เราอยากได้มากๆ เหมือนมันอยู่เหนือเรามากๆ แล้วเราจะไม่ได้ ให้เราคิดว่า อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคะ เทคนิคจากอาจารย์ของครูแองจี้เลยนะ และครูลองใช้แล้ว work จริงๆครูได้ลองใช้ก่อนที่ครูจะได้ยินที่ครูอาจารย์ของครูแองจี้บอกอีกคือว่าอะไรที่คุณอยากได้มันมากๆ แล้วมันไม่ได้เนี่ย ให้คุณกดมันลงมา อย่าให้สิ่งสิ่งนั้นมันมีค่าเหนือคุณ กดมันลงมาเลย ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ทำเต็มที่นะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน แต่ไม่ได้หมายว่าเอาเวลาเราไปทั้งชีวิตนะคะ คือเวลาทำงานก็ทำงานนั่นแหละ แล้วก็ ทำช่วยจักรวาลนิดๆหน่อยๆอ่ะ หลังจากนั้นให้จักรวาลเป็นคนทำงานเองอ่ะ และเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าจักรวาลเขาจะช่วยเรายังไงบ้าง เราจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างจากจักรวาลนะคะ เราได้ไอเดียมาดึงมาแล้วเรามาทำงาน แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของเขาทำงาน เราอย่าไปขัดขวางพลังงานของเขาที่เขามาช่วยเราทำงาน หรือเขาส่งใครมาช่วยเราในเรื่องของการทำงาน อันนี้ครูแองจี้พูดแล้วอาจจะแบบว่าลึกเกินไปนะ แต่ให้คุณรู้สึกได้เลยว่า ถ้าสิ่งสิ่งนั้นที่คุณอยากได้เกินกำลังคุณมาก และคุณคิดว่าคุณมีมันแล้ว คุณจะได้มันหรือไม่ได้มัน คุณปล่อยวางเลย แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นค่ะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลย ถ้าคุณคิดอะไรอยู่ข้างในใจ สิ่งไหนที่คุณคิดได้มันจะออกมาเป็นภาพให้คุณได้เห็นเลยค่ะ อันนี้คือ กฎของจักรวาลแล้วได้เงินแบบง่ายๆค่ะทุกคน
ชอบสาระธุรกิจแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูแองจี้ด้วยนะคะ ครูแองจี้จะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อช่วยในการทำธุรกิจในทุกๆวันค่ะ